ลูกดวงตะวันที่มีความคล้าย
คล้ายดวงตะวันมากที่สุดนะ
จะ ผมคือผู้ที่สัมภาษณ์ดวงตะวันมา
ดวงตะวัน
ไม่น่าจะมากกว่าใครกล้าพูดได้เต็มปากว่าตัวเนี้ยถ้าเรื่องความยาวของหูนะยาวว่าเรื่องความยาวของหูยาวกว่าพ่อ
ตัวนี้ ใช่
นะครับส่วนสีสันต้องบอกเลยว่าได้พ่อมาเต็มๆครับ
ได้พ่อมาเต็มๆลำตัวยาวกว่านะผมว่าลำตัวก็ยาวกว่า
และที่ ลำตัวยาวกว่าก็ได้แดงกระสินมาบวก
ใช่
นั่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจน้ำเชื้อนะเพื่อไปพัฒนากับลูกสาวมาริโอนะครับหรือสายอื่นๆนะครับแนะนำให้เป็นสายอื่นกับมาริโอดีกว่า อย่าไปใส่กับสายดวงตะวันด้วยกันนะครับตัวนี้แนะนำนะครับเหมาะกับการพัฒนาเรื่องเม็ดสีความยาวของหูนะครับและลำตัวใครสนใจติดต่อได้ที่สมเจตฟาร์มวันนี้ราคาพิเศษ10 แถม 5ในราคา 5,000 บาทนะครับ
10 แถม 5 5,000 10 แถม 5 โอเค ขอบคุณครับเพชรเมืองสิงห์ครับขอบคุณครับเสียเจตครับ
เพชรเมืองสิงห์
ครับ ขอประกาศนะครับททหาร6224ป้ายแดงกรุงเทพมหานครขยับรถหน่อยครับททหาร6224ป้ายแดงกรุงเทพมหานครนะขยับรถครับโอ้โหพอบอกบางมั่นหันไปทีมาเป็นแผงเลย อาจารย์รับมือไหว
โอ้ โอ้
<laughs> เอาออกฟอร์ดก่อนไหมเอาพี่ใหญ่ก่อนไหมอาจารย์
โอ้ โอ้
ผม